สวัสดีครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิคือเก่าพี่น้อง สองเว้าอีสานสองเว้าลาวอุบลปกปก <laughs> กลับมาพบมาพ้อกันอยู่ในสตูดิโอแท็กซี่คือเก่าพี่น้อง สตูดิโอแท็กซี่อีหลีอีหลอมื้อนี้เพราะว่าค่อยอยู่ในรถแท็กซี่ตอนนี้ <laughs> กสวัสดีทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่น้องแอ้มชลธิชา ทุกทุกท่านพี่น้องที่กำลังเข้ามา ติดตามข่าวข่าวความเคลื่อนไหว ติดตามข่าวข่าวคิวงานน้องแอ้มชลธิชาลูกสาวหลาทั้งชาติมันพี่น้องธิดายักษ์คุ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  ถิ่นตำนานยักษ์คุคุเข่า กราบปราสาทหินฟังแล้วบึงมองคุเขายังคอยเล่าขาน <laughs> กาสำหรับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ น้องแอมมีงานอยู่ วัด วัดเดียวกันละเนี่ยข้อยก็หลงแล้ว <laughs> วัดบ้านขุมคำวัดบ้านขุมคำพี่น้องวัดบ้านขุมคำตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ม่วนกรุ๊บพี่น้องม่วนม่วนเพราะว่าเป็นดนตรีสด แต่ว่าน้องแอมเพิ่นขึ้นเวทีเด็กไปแน่นะพี่น้องเมื่อคืนเพราะว่าเจ้าภาพเพิ่นก็ให้ขึ้นเวทีสี่ทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มครึ่งคนอาจจะบ่หลายพี่น้องคนอาจจะไม่ไม่เยอะเท่าที่ควรเพราะว่า ทางผู้จัดงานหรือว่าทางเจ้าภาพทางวัดเพิ่นเพิ่นเก็บ ค่าเข้าเข้าเบิ่งนะค่าผ่านบัตร ค่าบัตรผ่านประตูโอ้ยจะแม่นเว้าก็บ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ ค่าบัตรผ่านประตูร้อยหนึ่งพี่น้อง คนอาจจะบ่บ่หลายพอสมควร อีกอย่างหนึ่งมันหนาวหนาวพี่น้องหนาวอีหลีอีหลอหนาวกะดอกกะเดี้ย <laughs> หนาวจนสะบั้น <laughs> คนก็เลยกลับพี่น้องกลับแต่เว้นนะพวกที่มาเดินเที่ยวงานนี่นะ ข้อยก็ว่าสิกลับอยู่แต่ว่าบ่ได้เพราะว่าข้อยตั้งใจมาตั้งแต่ จังหวัดสมุทรปราการแล้ว <laughs> ตั้งใจมาให้ลูกกำลังใจลูกสาวหลาพี่น้องข้อยก็ต้องอยู่จน จนจบงานพุ่นล่ะ <laughs> อันมันบ่แม่นหนาว ธรรมดาพี่น้องหนาวอีหลีอีเหลียวหนาวอีหลีอีหลอหนาวกระดอกกระเดี่ยหนาวจนศิลปินสะบั้นพี่น้อง <laughs> จนอันแม่เล็กเดี๋ยวเอาผ้าห่มมาตุ้มให้ศิลปิน <laughs> ศิลปินหนาว ก็เพิ่นขึ้นเวทีเด็กเนาะมันก็หนาวเนาะ แต่ว่าก็ สุดยอดพี่น้องเมื่อคืนเพราะว่าเป็นดนตรีสดน้องแอมก็โอ้ร้องได้สุดยอด ร้องได้สุดยอด ก็สำหรับผู้ที่บ่ได้มาหน้าเวทีบ่ได้มาเบิ่งคอนเสิร์ตหน้าเวทีก็คือสิได้เบิ่ง ไลฟ์สดเนาะพี่น้องทางไลฟ์สดเพราะว่าแอดมินเพิ่นก็ ไลฟ์สดหลายช่องอยู่ แต่ว่าค่อยไม่ไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าค่อยมีเครื่อง มีเครื่องเดียว เครื่องหนึ่งไลฟ์สดไม่ได้เครื่องเครื่องนี้ก็เอาไว้อัดคลิปมาให้ทุกท่านดู เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะทางทางคลิปทางช่อง YouTube ทางไลฟ์สดมันก็มีทีมงานไลฟ์สดอยู่แล้วค่อยก็เลยไม่ได้ไลฟ์สด แต่ว่าก็ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาเบิ่ง ทางหน้าเวทีแฟนคลับก็มาหลายคนเมื่อคืนนี่ทาง ตะการทางอำเภอเขืองมันก็มาทางศรีสะเกษมันก็มาเนาะมาหลายคนอยู่ ก็สำหรับผู้ที่เบิ่งทางไลฟ์สดก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ที่เป็นกำลังใจให้น้องแอ้มชลธิชากับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะพี่น้องงานเมื่อคืนนี้ สำหรับตอนนี้ ข่อยกำลังเดินทางไปชนุมาน เพราะว่าน้องแอมเพิ่นเฮ็ดโรงทานไว้พี่น้องทำโรงทานไว้ค่อยก็เลยกำลังจะเดินทาง ไปซอยยายจอยแจกโรงทานพี่น้อง <laughs> เพราะว่าน้องแอมบ่ได้อยู่มื้อแลงเพิ่นน้องแอมเพิ่นมีงานอยู่ ไอ้วัดโคกไทรอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญพี่น้อง แฟนคลับมาชนุมานแต่ว่าน้องแอมไปงานอยู่จังหวัดกาญก็เลยสวนทางกัน <laughs> กับผู้ใดอยู่ใกล้เมืองกาญพี่น้องอยู่ใกล้จังหวัดโคเอยจังหวัดจังหวัดกาญจนบุรีวัดโคกทรายอำเภอพนมทวนพี่น้องไปให้กำลังใจลูกสาวหลานหลายๆเด้อมื้อแลงนี่ คืนนี้ ที่ กาญจนบุรี แต่ว่าข่อยมาทางชนุมานข่อยก็สิมาซอยเพิ่นคือเก่านั่นล่ะมาซอยน้องแอม ข่อยบ่ได้ตามน้องแอมไปนะพี่น้องมันไกล รถข่อยกับพ่อห่างๆเนี่ย ก็เลยตามไปไม่ได้ <laughs> ก็เลยมาทำบุญช่วยยายจ่อยแจกโรงทานแทนน้องแอมน้องแอมไม่ได้อยู่น้องแอมไปงานคอนเสิร์ต ก็สำหรับข่าวข่าวงานคิวงานน้องแอมกับบ่มีหยังหลายพี่น้องกับพี่ประมาณนี้แหล้วข่อยบ่เว้ารั่วๆเรื่อยๆตามภาษาข่อยให้พี่น้องคนหวยซื่อๆดอก <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามมา ไอ เขามาติดตามเขามาเป็นกำลังใจให้น้องแอมชลธิชาทางช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆคน กับผู้ใดมักข่อยเว้ารั่วๆเรื่อยๆเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน ก็ซอยติดตามซอยกดแชร์ซอย Subscribe เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่ก็ก็คุยตามสบายๆสไตล์ข่อยนี่ล่ะ <laughs> เอาล่ะคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องไปแล้วสวัสดีครับ